สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับผมครับ สวัสดีตอนเที่ยงๆครับพี่น้องครับ วันนี้สิมีเมนูครับผม มาปันพี่ปันน้องกินครับ เมนูยามเที่ยงครับ เมนูง่ายๆบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับผม นี่ครับ ผมสิอ่อมกบครับพี่น้องนี่ครับ ได้กบตัวหนึ่งบักใหญ่เลยครับพี่ ฝ่ามือพุ้นละครับ กบใหญ่เลยแหละครับนี่ อ่อมใส่กับ โอ้ ตอนตับไหม อ่อมใส่กับใบผักไซครับ อ่อมกบขมๆเบิ่งมื้อนี้ นี่ครับนี่ ใส่เป็นก้านเป็นก้านแบบนี้เลยแหละนี่ นี่ ตัดครึ่งอยู่ดอกจักหน่อย <laughs> แล้วก็มีผักสะแงงครับ ใบผักไซครับ ผักสะแงง ใส่พริกแห้งครับผม อ่อมใส่พริกแห้ง ก็มีผักโหมครับ ผักโหมหรือว่าผักขมครับ ก็มีผักอีเลิศครับพี่น้อง โอ้ หลายผักมื้อนี้ หอมแดง เดี๋ยวตำเครื่องก่อน หอมแดง ตะไคร้ พริกแห้งครับ ผักหลายอย่าง เดี๋ยวเตรียมผักก่อนพี่น้อง เตรียมเครื่องก่อน พี่น้อง ตำเครื่องก่อนครับผม พักเที่ยงครับ มื้อนี้วันหยุดอยู่บ้านครับ เฮ็ดเวียก เวียกกับช่างเพิ่น พริกแห้งนี่จุ่มน้ำจักหน่อยครับ เวลาตำมันสิแหลกง่าย หอมแดงครับผม ใส่ลงไป ตำพอคลุกๆครับ หอมแดง ครับ เครื่องเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมสิตักเครื่องลงหม้อเลย บ่มีตากล้องครับมื้อนี้ ข้างนอกข้างล่างเฮ็ด เหล็กอยู่ครับเหล็กประตูรั้วครับผมแล้วก็ปูกระเบื้องอยู่เสียงดังจักหน่อย สูตรผมใส่ข้าวคั่วนำครับน้ำมันจั่งข้นเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อนนะพี่น้องเด้อ ครัววุ่นวายขนาด ตั้งกล้องก่อนจักหน่อยก่อนครับผม ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง น้ำมันจั่งข้น คั่วผงชูรส คั่วผงชูรสปลาแดกครับแบบนี้ ปลาแดกหมดแล้วเว้ย แดกหมดแล้ว ปลาแดกหมดครับ ใส่ ปลาแดกนิดนึง จักหน่อย น้ำปลาจักหน่อยครับ โอเค คนครับพี่น้องแบบนี้ เปิดแก๊ส ตั้งไฟโอ้ เตานี้เร็วกว่า เตานี้ฮ้อนเร็วกว่าครับ นี่ครับ เปิดแก๊สตั้งไฟแล้วค่อยเหยาะน้ำไปเรื่อยๆครับผมนี่ครับ เดี๋ยวอุ้ย เอาน้ำก่อน ครับผม พอคั่วแหมๆไปแล้วก็เติมน้ำครับผมค่อยเติมน้ำไปทีละหน่อยครับ อ่อมผักใส่กบครับบ่แม่นอ่อมกบใส่ผักมื้อนี้ <laughs> ครับ เอาเขี่ยน้ำในหม้อนี่ครับให้มันขึ้นมาขูดเอาอันแดงๆตรงที่ไหม้หม้อจักหน่อยนี่ หอมเลยล่ะครับผมหอมข้าวคั่ว นี่ครับ เขี่ยน้ำขึ้นมาใส่หม้องที่ ข้าวคั่วมันไหม้หม้อ หอม คล้ายๆขั่วหนูพี่น้อง ครับ อ่อมกบใส่ผักโอ้ผักก็สะออนแล้วนี่เบิ่งพู้ ผักสะแงงหอมๆ ใบผักไส้ขมๆครับมีหมากมันพร้อม ผักโหมครับ ผักโหมหรือว่าผักขม ผักอีเลิศว้ายเน้นๆเยอะเลยล่ะผักครับ ได้การ หอม เอามะระลงไปก่อนมันจะสุกเร็ว อ่อมกบขมๆ นี่ครับผม ข้าวคั่วก็เริ่มเปื่อยแล้วนี่ครับ น้ำก็เริ่มข้นๆแล้วครับผม เอาสิเติมน้ำครับอันนี้รอบสุดท้ายแล้วครับ เติมน้ำก่อนเติมผักครับ ปล่อยให้มันเดือดครับผมบาดนี้ นี่ครับ คนขึ้นมาให้มันทั่วขอบหม้อ จั่งบ่ค่อยไหม้หม้อคักปานใด เอา ปล่อยน้ำเดือดครับผมบาดนี้ เติมผัก เว้ย อ่อมผักอันนี้บ่แม่นอ่อมกบพี่น้องทุกคนนะ ก็มีทอดไก่นำครับผม กำลังทอดอยู่ ใส่ผักพี่น้องบาดนี้ นี่ละเด็ดสุดของเราเว้ย ใส่ผักใส่ ตามด้วยผักขมครับ โอ้บ่เห็นลูกโดด ลืม ผักขมผักอีตู่อ๊อด ล้นหม้อแล้ว ผักสะแงงเราสิใส่ไว้สุดท้ายครับผม ผักสะแงง หอมหินๆเลยล่ะนี่ อ่อมผักครับผมบ่แม่นอ่อมกบ ถูกใจได้เลยครับนี่คำเขาคุยน้ำข้นๆเหนียวๆเลยล่ะ แต่การบ่ต้องเฮ็ดน้ำหลายครับผม เฮ็ดน้ำพอเอาเจาะ นะครับผักอื่นยุบแล้วผักสะแงงลงไปเลยบัดทีนี้ แจ่ม ใจกลางอ๋อหอม คือกันกับแกงหน่อไม้ครับ ผักสะแงงสดๆอันนี้แกงหน่อไม้โอ้ยคักปานหยัง มันเบิดยามมันเหรอครับอยู่หน้านะนี่คือเอามาปลูกไว้อยู่บ้านครับพอได้กินอยู่ผักสะแงง หอมๆเลยล่ะ อุ้ย อ่อมกบน้ำแดงอ่องต่องพู้นนะ ใส่ละตอนกบเห็นแต่ตอนผัก นี่ครับผม ว้า น้ำลายแตกจวดๆเลย มาครับพี่น้องมาบาดนี้ อุ้ย พายติบเขามาเด้อบาดนี้ครับผมนี่ อ่อมกบขมอ่ำหล่ำครับผม
กบมะระครับ
โอ้ยคักขนาด
<laughs> รู้จักไหมกบมะระ
อันนี้ทอดไก่ชาโค <laughs> มาครับมากินข้าวนำกันครับพี่น้องเดี๋ยวตั้งกล้องกินน้ำกันแซ่บๆครับผม มาครับพี่น้องมาบาดนี้ โอ้ยใส่ตับก่อนละ คำแรกเนี่ย
กินข้าวยายลืมเอิญยาย
ยายบอกดึกก่อนเลย จงไว้ให้ยายกับแม่แล้วครับผม ถ้วยหนึ่งนี่ครับ เครื่องในเลย
กบมะระแท้ๆอันยังไก่ย่าง
เริ่มถามเป็นไง
โอ้ก็หมดอยู่หั่นแหละเนาะ อืม
คุยเลย อีสานเขาต้องแบบนี้
มือเปื้อนเล็กล่างบอกได้แต่กินข้าวมันออก
อ่อมกบสุกก่อนทอดไก่สุกทีหลังอ่อมกบหลดเย็นปะแบบนี้
แซ่บนะเลย พักไปได้เนาะ ถึงเข้าถึงแบบ
นี่เหรอเนี่ย ทอดไก่ชาโค <laughs> ฟ้าวเนาะ บ่ถ้าเฮามักน้ำมันหอยนี่ทอดจังได้กระดำ
อืม
ติดกระทะเพราะ
อันนี้ก็น้ำตาลหนึ่งก็แบบไผว่าวะ
แม่น ขออนุญาตสดเลยบาด เดี๋ยวมาละ <coughs> บ้านเชฟคานมาเนี่ย <laughs> ไปหลักมา
กินกันคือแบบกินแล้ววะ มันมักอย่างไรพวกอ่อมพวกคน อ่อมหนังใส่หมกบวก
แค่มาบวกกับแซ่บ มาที่พออยู่ เอ๊ะกล้องวงจรเจ้าไว้ไหนละ
หึ
กล้องวงจร
โอ้อยู่พุ่นเหรอ
เออ
เป็นหยัง
เหรอ ตอนแรงเอ๊ะแล้วยังมัดใส่ ไว้ชั่วคราวก่อน
อ๋อ เออมัดได้เหรอ
ตอนแรงก่อนฮ้อน ลูกโดด
ไอ้แผงเหลือมื้ออื่นเช้าพุ่นละยังมาฮ้อน
ตอนแรกสิขนดินเข้าสวนหย่อมก่อน
มีใครมาต่อยบอย
น่าจะ ซื้อหน้ากากงูมาย่างอยู่
ถ้าซับเป็นตอนจะกินได้ไหม ถ้าเป็นตัวอย่างที่โอ้หมด
คุยแบบนี้เนาะแซ่บเนาะโอ้ผักสะแงงหอม โอ้ขมคือสิถูกใจเจ้าอยู่ แซ่บพี่น้องแซ่บ เขาคนละติ๊บไปเลยกับสั่งเอฟ
เป็นรังเกียจมือครับ
แต่มื้อนี้เพิ่นบ่ขอออกกล้องมื้อนี้เพิ่นว่า โอ้ยผักนะ สะใจดี
พักโรงแรมก็ได้การเนาะ
ลูกโดด กินข้าวสายโพด มันยังแน่นๆอยู่
ขนาด8 โมงครึ่งก็อ้ายว่าสายแล้วกินข้าว
อันนี้เกือบ 10 โมง
พอเที่ยงแล้วบ่อยากหิว
ซ้ำท้ายแซ่บๆมาพี่น้องมา เจอกันคลิปหน้าครับผม อ่อมกบยามเที่ยงคัก หยุดบ่อยู่บ่าย อีกคำหนึ่ง จำน้ำหน่อยนึง คุยผักหลายๆบาดนี้ ว่าสิบ่คาคอซะบ่ตอนนี้ หมดแล้วนั่นพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ